สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูบุ๋มอีกแล้วนะคะ ในวิชาการงานอาชีพนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการแต่งกายให้เหมาะสมกับสถานที่นะคะะ ในหนึ่งวันนะคะ เราก็ทำกิจกรรมมากมายเลยค่ะนักเรียน การแต่งกายที่เหมาะสมนะคะ ช่วยทำให้เราทำกิจกรรมได้สะดวกขึ้นนะคะะมาดูกิจ สถานที่แรกก่อนก่อนเลย คือการแต่งกายอยู่ เมื่ออยู่ที่บ้านนะคะ การแต่งกายเมื่ออยู่ที่บ้านควรสวมเสื้อผ้าที่ใส่ ใส่สบายนะคะ เนื้อผ้าบาง ซักทำความสะอาดง่าย เพราะเราจะต้องสวมใส่บ่อยๆนะคะอ่ะอาจจะเป็นการใส่เสื้อยืดเห็นไหมเสื้อยืดกางเกงขาสั้นนะคะ เมื่อทำกิจกรรมในบ้านได้สะดวกเช่น ทานข้าวทำการบ้าน อ่านหนังสือดูการ์ตูนอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไป สวมเสื้อผ้าเมื่อ เข้านอนนะคะ ควรจะใส่เสื้อผ้าหลวมๆเนื้อผ้า นิ่มๆใส่สบายๆสีอ่อนนะคะ เพื่อให้ผ่อนคลายก่อนเข้านอน ต่อไปนะคะ การแต่งกายเมื่อไปโรงเรียน การแต่งกายเมื่อไปโรงเรียนนะคะ เราจะต้องแต่งในฟอร์มของโรงเรียนแต่ละโรงเรียนจะไม่เหมือนกันนะคะ แตกต่างกันนิดหน่อยเอาไปดูฟอร์มของโรงเรียนเอกชัยด้านฝั่งพี่ผู้ชายก่อนเนาะ พี่ผู้ชายจะใส่เสื้อคอปกนะคะ สีขาว ปักอักษรย่อบนหน้าอกนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีตราสัญลักษณ์โรงเรียนที่กระเป๋า แล้วก็มีเนคไทนะคะ เสื้อจะเป็นกระชายจำนะคะ ไม่ต้อง เอาชายเสื้อใส่ลงไปในกางเกง ใส่เข็มขัดนะคะ ให้เรียบร้อย ส่วนกางเกงเป็นกางเกงขาสั้น ยาวเหนือเข่านะคะสีกลมนะคะ เสร็จแล้วก็มี สวมถุงเท้าแล้วก็รองเท้าผ้าใบสีดำให้เรียบร้อย ส่วนพี่ผู้หญิงนะคะ ก็เป็นสวมเสื้อสีขาวแขนสั้น ปักอักษรย่อบนหน้าอก แล้วก็มีสัญลักษณ์ตาโรงเรียนนะคะ อย่าลืมอีกอันนึงก็คือคอซองของของเรานี่เอง เสื้อจะเป็นคอบัวนะคะนักเรียนคอบัวตรงนี้อ่ะต่อไปเป็นกระโปรงนะ กระโปรงจะเป็นจีบรอบสีน้ำเงินอ่ะใส่ให้คุมเข่านะคะ ไม่ให้เหนือเข่าให้คุมหัวเข่าจะได้ดูเรียบร้อย ต่อไปใส่ถุงเท้าแล้วก็รองเท้านะคะ สีดำรองเท้านักเรียนสีดำใส่หมวกของสัญลักษณ์โรงเรียนให้เรียบร้อยค่ะ ทั้งผู้หญิงและผู้ชายอ่าต่อไป การแต่งกายเมื่อไปเล่นกีฬานะคะ การแต่งกายเมื่อไปเล่นกีฬาต้องเลือกชุดแต่งกายชุดแต่งกายนะคะ ตามลักษณะกีฬาด้วย อย่างเช่นเราจะไปว่ายน้ำแต่เราใส่กางเกง ต่อยมวยกับนวมได้ไหมคะลูก ไม่ได้ใช่ใช่ไหมคะ มันไม่เหมาะสมนะคะ ถ้าเราเอานวมใส่ลงไปในน้ำเราว่ายน้ำไม่ได้แน่นอนเห็นไหมคะ ถ้าเราจะไปว่ายน้ำเราควรจะใส่ชุดเฉพาะของกีฬานั้นก็เช่นชุดว่ายน้ำอ่ะชุดต่อยมวยอ่ะเสื้อ อ่ากีฬาบาสกับแบดเนี่ยสามารถใส่เสื้อ กล้ามก็ได้ค่ะหรือเสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นที่สามารถเคลื่อนไหวได้สะดวกนะคะใส่รองเท้าเฉพาะ ของกีฬานั้นเหมือนกันอ่าอย่างเช่นฟุตบอลก็จะมีรองเท้าสตาร์ทนะคะอ่า ก็สวมเสื้อผ้าที่เคลื่อนไหวได้ง่ายนะคะใส่รองเท้าไม่คับแล้วก็ไม่หลวมจนเกินไปอ่าต่อไปนะคะอ่าแต่งกายเมื่อไปเที่ยวทะเลอ่าควรสวมเสื้อผ้าที่ เนื้อผ้าบางๆใส่สบายๆสีสันสดใสเลยนะพอเราไปเที่ยวใช่ไหมคะอ่าอย่าลืมใส่หมวกกับแว่นตาเพื่อกันแดดนะคะเพราะว่าเราอยู่ทะเลอากาศจะร้อนอบอ้าวใช่ไหมอ่าต่อไปไปเที่ยวสวนสัตว์อ่าควรแต่งกายให้เรียบร้อยค่ะหรือใส่สบายๆก็ได้ใส่เสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นใส่รองเท้านะคะอย่าลืมใส่รองเท้าอย่าให้คับหรือหลวมเกินไปเพราะว่าเราจะต้องเดินไปดูสัตว์นะคะเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมอ่ะอย่าลืมใส่หมวกเพื่อกันร้อนนะคะ ต่อไป แต่งกายเมื่อไปเที่ยวไปเที่ยวสถานที่สำคัญอย่างเช่นวัดพระราชวังนะคะนักเรียนต้องแต่งกายให้ เรียบร้อยสุขุมแล้วก็มิดชิดนะคะดูผู้หญิงนะคะควรใส่เป็นกระโปรงยาวเลยนะคะแขนเสื้อแขนยาวด้วยมิดชิดคอเสื้อจะเป็นคอเสื้อแบบมิดชิดแบบนี้นะอ่า หรือจะใส่ผ้าซิ่นก็ได้ค่ะ เก๋ไปอีกแบบหนึ่งผู้ชายก็ใส่กางเกงขายาวเสื้อเชิ้ตติดกระดุมให้เรียบร้อยนะคะใส่รองเท้าผ้าใบอ่าแต่งกายให้เรียบร้อยอ่าวันนี้นะคะใบงานก็คือใบงานที่สามนะคะให้นักเรียนนะคะระบายสีการแต่งกายให้เรียบร้อยนะคะตามสถานที่ที่กำหนดกิจกรรมวันนี้นะคะเป็นใบงานที่สามนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะคะคำชี้แจงก็คือให้นักเรียนระบายสีภาพการแต่งกายตามสถานที่พร้อมวงกลมสถานที่ตามภาพที่กำหนดนะคะอย่างเช่นอ่ะนักเรียนมาดูในใบกิจกรรมนะคะมีเด็กผู้หญิงกับผู้ชายสองคนกำลังเล่นอะไรเอ่ยเล่นกองทรายเอ๊ะมีกองทรายด้วยนะ แล้วก็มี ลูกบอลด้วยแล้วก็ถังน้ำ อยู่สถานที่อะไรคะนักเรียนถ้ารู้แล้วนะคะวงกลมนะวงกลมสถานที่ด้านล่างเช่นสวนสนุกหรือโรงเรียนหรือทะเลถ้าได้คำตอบแล้ววงกลมให้เรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วระบายสีให้สวยงามอย่าลืมส่งรูปภาพนะคะถ่ายรูปคู่กับใบงานส่งมาอวดครูบุ๋มด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะ